สวัสดีครับโรงมีดบ้านพันแก่ครับผมวันนี้เราก็จะมา โชว์ผลงานก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม มาดูเล่มแรกกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นซองหนังด้ามทำจากกระดูกวัวนะครับผม เล่มที่สองก็เหมือนกันส่วนด้ามทำมาจากเขากวางนะครับผม เป็นซองหนังเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับเป็นซองหนังด้ามทำมาจาก เขากวางนะครับสลับกับไม้ มาดูเล่มแรกกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กงานตะไบ พอกโคน ชุบ ขัดฮาร์มอนนะครับผม เป็นด้ามทำมาจากกระดูกวัวนะครับ สกิมลายทั้งสองข้างนะครับผมกาดเขาควาย ใบมีดยาวอยู่ที่แปดนิ้วนะครับ อันนี้สันหนาอยู่ที่ห้ามิล มิลลิตัวนี้เป็นเขาควายเหมือนกันนะครับผม กิมลายทั้งสองข้างครับ มีด ที่ผมทำจะเป็นมีดแบบใช้งานกึ่งสะสมนะครับผมใช้งานได้สะสมได้นะครับ ตัวนี้ โอเคมาดูเล่มต่อไปเลยนะครับผม ตัวนี้ด้ามทำมาจากเขากวางนะครับผมตัวนี้เป็นทรงโบวี่นะครับ โบวี่คลาสสิก ตัวนี้เป็นเหล็ก แหนบตีร้อนขึ้นรูปชุบน้ำมันนะครับผม ส่วนด้ามตัวนี้เป็นเขากวาง ละมั่งนะครับ ก็สกิมลายทั้งสองข้างนะครับผม ก็ อัดท้ายด้วยเขาควายนะครับผมกาดจะเป็นกาดทองเหลืองนะครับผม นี่กระชับมือใช้เดินป่าเข้าทีเลยนะครับเล่มนี้ ส่วนเล่มสุดท้ายนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น เหล็ก แหนบเหมือนกันนะครับผม ตีร้อนขึ้นรูปชุบน้ำมันนะครับผมด้ามจะเป็น เขากวางสลับกับ ไม้นะครับ สันหนาห้ามิลนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้เดินป่าได้เขาถี่เลยนะครับผม กระชับมือ บางคนสงสัยว่าทางมีดที่เราทำคมไหมนะครับก็จะมาเทสให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นกระดาษ ยับยับนิดหนึ่งนะครับผมก็ ถ้ามีดไม่ใช้งานยังไงก็คมนะครับผมตัวนี้คือออกจากช่างก็คมอยู่แล้วนะครับผม ก็เทสให้ดูก่อนนะครับผมการกรีดกระดาษก็หวานๆกันเลยนะครับ บางคนสงสัยว่า คมหรือไม่คมนะครับผม ถ้ามีดไม่ใช้งานออกจากมือช่างยังไงก็คมนะครับผมถ้าใช้งานก็มีการรับ การดูแลรักษา ตามรูปแบบของคนที่ใช้นะครับผม เน้นย้ำนะครับผมเป็นมีดใช้งานกึ่งสะสมนะครับผมจะใช้งานก็ได้สะสมก็ได้นะครับผม ตัวนี้ลูกค้ามัดจำมาแล้วก็ทิ้งมัดจำนะครับ ตัวนี้ผมก็เลย มีลูกค้าอีกท่านหนึ่งก็เลย รับช่วงต่อนะครับ เล่มนี้จบงานกันที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ เล่มนี้เป็นเหล็กตะไบนิโคสันนะครับผม พร้อมซองพร้อมสกิมลายนะครับ ตัวนี้ก็จบงานไปแต่ลูกค้า ทิ้งมัดจำนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้จบงานที่ สามพัน นะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างที่ใบจะกว้างนิดนึงนะครับผม ด้ามก็ ขอเป็นแนวแจ็คสเปโร่นะครับผม ผมก็จัดให้ โอเคครับ ส่วนอีกเล่มหนึ่งก็จบงานที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เล่มนี้ เป็นแนวออกมีดทรงแร่นิดนึงนะครับผม ด้ามออกลูกค้าบอกให้อยากให้แนวเป็นสกาเกลนะครับ คือหลายๆอย่างหลายๆอันมารวมๆกันนะครับผม โดยรวมก็มีประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่สนใจอยากจะได้งานก็ เชิญ ลองติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะครับผม